แบบโคตรอร่อยให้คุณผู้ชมฟัง
เดี๋ยวผมขอแกะกุ้งให้หมดทุกตัวก่อน
คุณปันช่วยรีวิวกุ้ง ให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันอร่อยจริง เพราะกุ้งของคุณปันเนี่ยมันไม่ใช่กุ้งมังกรธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นกุ้งมังกรแคะ
อืม อืม
ไหนโชว์กุ้งก่อนกุ้งมังกรแคะ
อืม อร่อยมาก
ไหนลองถือโชว์กุ้งหน่อยดิว่ากุ้งมังกรแคะเนี่ยมันเป็นยังไง
มันก็จะมี
นี่นะทุกคนนะกุ้งมังกรแคะนะปันถือ นี่กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับผม นี่ไหนกิน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอแกะกุ้งก่อน
นี่วิธีการแกะกุ้งนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะว่า คุณปันแกะกุ้งไงเพราะว่ามันมืดนะฮะ ดูหน้าคุณปันนี่นะฮะผมนี่คือการรีวิว กุ้งมังกรแคระนะครับผม4ตัวแรกตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับคุณปัน
ตัวละ1.4 ล้าน
โอ้
เนี่ย
แพะ
ดู
ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ด้วย จิ้มจิ้มนะครับผมแล้วกูจะแดกต่อยังไงครับเนี่ย โอ้ โห
โคตรเลยครับ
โคตรตะกะเลยครับผม โอ้โห
อูมามิ
ไอ้ปันตบไอ้ปันตบไอ้ปันตบ โอ้โห
เนี่ย
เร็วเร็วจริงๆคากุคายุง เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บ ดับเบิลกุ้งเอเค เป็นการรีวิวอาหารที่สุดโต่ง
แล้วก็มา
คือคุณปันผมมีอะไรจะบอกคุณปันเว้ย
ครับ
ฟันคุณโคตรเหลืองเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับมันพ่นสีมาครับ
อ๋อพ่นสีคนรวยก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ
นี่ครับ
ฟันเหลืองเตอะ
บอกแล้วครับโคตรอร่อย
ขอ
เราจบการรีวิวแค่นี้
น่ากลัวเหี้ย